นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับรถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเห็นได้ไหมได้หมุนอยู่ นี่ นะครับรถเดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ นะครับเครื่องยนต์สดๆแห้งๆแบบนี้นะครับใครสนใจใครมองหาอยู่นะรีบเลยนะรถตู้นะนี่คันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับเอาไว้ทำกินนะครับบอกเลยว่าสบายแน่นอนนะครับนะใครสนใจใครมองหาอยู่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมในคลิปได้เลยครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยที่มารับชมนะครับคลิปของผมนะครับรถตู้นะครับของคุณวุฒินะครับหรือว่าเซวุฒิเพชรยนต์นั่นเองวันนี้นะครับก็มีรถมาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับเอาไว้ทำกินคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ4แถวด้านหลังสวยๆฟูๆเลยนะครับเลขไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับอย่างที่พี่ๆได้เห็นในไฮไลท์เลยนะครับเครื่องยนต์แห้งๆกริบๆเลยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับคันนี้เป็นรถตู้ Toyota Commuter 3.0 นะครับรถปี 2017 นะครับให้ดูใบสคบอันนี้ปรับราคาลดแล้วนะจากปกติราคาอยู่ที่ 779,000 บาทวันนี้ลดเลยทันที 20,000 เหลือเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและไมล์ไม่ถึงแสนสภาพสวยมากนะครับเครื่องยนต์โคตรนิ่งเลยโคตรกริบเลยนะเดี๋ยวผมจะให้รับชมกันนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับนี่ด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับสภาพทุกคันบอกเลยว่าสภาพสวยงามอยู่แล้วนะครับนะกริบๆนะครับนะนี่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเป็น ฮาโลเจนนะครับสวยๆแบบนี้เลย คิ้วด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับเนี่ยสองชั้นสวยๆแบบนี้เห็นไหมนะครับเป็นแบบ แบบนี้เลยนะครับนะเงาเงาฉ่ำๆไร้ริ้วรอยสิวฝ้ากระนะครับผมแล้วก็ไฟนะครับด้านขวามือก็สภาพสวยๆเช่นกันวันนี้ผมเปิดไฟให้รับชมเลยนะครับแล้วก็บอกว่าแบตหมดแล้วด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟให้ดูนิดปิดไฟนิดนึงนะพอดีแบตเตอรี่หมดแล้วนะครับผมเปิดทิ้งไว้ นะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่ผมดูแลให้นะครับครบจบๆแน่นอน ปิดก่อนปิดพามงพาหมากอะไรก่อน เดี๋ยวแบตหมด นะครับผม มาเริ่มมาต่อนะครับผมทุกอย่างที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับสภาพสวยงามแน่นอนนะครับเอาไว้ทำกินนะบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับและบอกเลยรถนะครับสภาพสวยกริบน็อตไม่มีขยับนะครับเดิม standard ทุกอย่างทุกจุดนะครับผมนี่ นะให้ดูก่อนตอนปิดไฟมั่งจะได้เห็นกันชัดๆนะครับหน้าเลนนะครับไฟต่างๆสวยนะครับไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับไม่แตกร้าวนะครับสภาพนะครับดูไม่มีสิวฝ้ากระแต่อย่างใดเลยนะครับสภาพกริบๆนะครับผมแวะมาดูกันข้างในบ้างดีกว่านะฝั่งประตูคนผู้โดยสารนะครับผมนี่ ไม่มีถอด ไม่มีขยับเห็นไหมฮะ สภาพเดิม standard โรงงานทุกจุด นะครับผมพี่ๆมาตรวจสอบได้เลยจะพาทีมงานพาช่างมาตรวจสอบก็มาได้นะครับผมยินดีนะครับนะนี่นะครับนะนี่ นะครับอันนี้ฝั่งประตูผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกปอกเปิกเลยนะครับส่วนคอนโซลนะครับถ้ามองเข้ามานะเห็นได้เลยว่าสภาพใหม่กริบนะครับมีตำหนิแค่มีรอยน็อตตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมก็ให้รับชมนะชัดเจนนะใครเคยดูใครเคยซื้อกับผมจะทราบดีผมเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาใจแลกใจอยู่แล้วนะครับผม ไม่ทำให้เสีย ชื่อเสียงของตัวผมแน่นอนอยู่มาตั้งนานนะครับนานนมนะครับผมเปิดให้ดูเครื่องยนต์นิดนึง ตุ้ม นี่ นะครับ แบตเตอรี่นะครับเครื่องยนต์แห้ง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 เงียบเงียบกริบกริบเลยนะครับแผ่นเพจอะไรอยู่ครบนะครับเลขอะไรทุกอย่างนี่สามารถดูและตรวจสอบได้ทั้งหมด นี่นะครับผม นะครับเครื่องยนต์มีคลิปที่สตาร์ทให้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทก่อนจะจบคลิปให้ดูอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับนะชัดเจนไปเลยนะครับนะ ต้องเหมือนพี่ๆมาดูรถด้วยตัวคุณพี่เองนะครับดูด้านล่างนะครับนี่ สนิมอะไรไม่มีนะสภาพดูแบบนี้เลยกริบๆนะครับผม อันนี้เอามาการแบตหมดครับ <laughs> นะครับผม เปิดประตูเข้ามานิดนึง นี่นะครับ ปิดก่อน สภาพครับภายในนะครับดูครับ เพดานขาวสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกปอกเปิกหรือว่ารอยเจิมนะครับผมเผื่อพี่น้องที่เป็นมุสลิมนะครับจะซื้อไปนะครับบอกเลยว่า สบายใจแน่นอนนะจ๊ะนี่นะครับเบาะของพาเดินดูดีกว่า นะครับเป็นรับนักเรียนนะครับนะ รถปี17ไม่ถึงแสนนะโอ้โหใช้งานยาวๆไม่ต้องซ่อม นะครับเอาอะไรมาไม่คุ้มนะครับกับแบรนด์พี่ใหญ่ของเราโตโยต้าสุดอยู่แล้วนะครับแบรนด์นี้นะครับนะนี่ เบาะตึงสวยฟูทุกจุด นะครับทุกอย่างจบๆทุกประการแน่นอน เดี๋ยวผมเปิดไฟไว้ก่อน เปิดไฟเพดานไว้นิดนึง เปิดสวิตช์ไว้ก่อน นะครับ สวยๆอยู่แล้วครับรถตู้ไม่มีอะไรมากนะความสวยความบางความเดิมมันมีให้อยู่แล้วนะครับผมมา เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึง นี่นะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาให้ดูนะ นะครับผม เสียงนะครับบางๆเลยนะครับสวยๆตรงนี้นะครับเขาให้ดูกันอย่างชัดเจนนะครับผมแวะดูล้อยางข้างล่างกันบ้างดีกว่านะครับนี่ นะครับล้อยางนะครับสภาพนะครับอันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับแล้วก็มีรอยถลอกนะของฝาครอบนะครับแม็กเป็นแม็กกระทะขอบ15นั่นเองรัดมาด้วยยางสเปค205นะครับทับ70ขอบ15นะครับก็ให้หน้ายางที่ค่อนข้างกว้างเนาะยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วก็สเปค70ก็ให้ความนุ่มเหมาะครับเป็นยางสเปคของรถตู้ของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะครับนะส่วนคอนโซลด้านในนะครับพวกไม่ใช่สิซุ้มล้อต่างๆนะครับความสะอาดสะอ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมกิบก็โอเคอยู่นะครับใครจะไปพ่นกันสนิมเพิ่มเติมก็ได้ไม่ว่ากันไม่มีปัญหา นะครับราคา759นะครับผม 759,000 บาทนะครับผมแวะให้ดูด้านท้ายนิดนึงนะครับคันนี้นี่ ทะเบียน9283นะครับเปิดประตูกันเลย นะครับนี่ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้รับชมกันอย่างชัดเจนนะครับผมแวะดูฝั่งประตูนิดนึงว่าเคยถอดไหมนะครับดูหัวน็อตต่างๆได้เลย นี่นะครับหัวน็อตนะครับต่างๆทุกจุด เดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับเดิม standard ไฟเดิมแท้โตโยต้านะครับสภาพยังสวยๆเงาฉ่ำยาวเป็นศอกแบบนี้นะครับตามสไตล์ของรถตู้เขานั่นเองนะครับทั้งซ้ายและขวานะสภาพดูดีทั้งคู่นะครับไม่แพ้กันนะครับบอกเลยว่าไม่แพ้กัน นะครับอันนี้ผมอาจจะไปไวๆเลยนะเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับคันนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ091-027-2415นะครับราคาเราด้วย759ไม่ถึงแสน นะครับ ไม่ถึงแสน นี่ครับเดินไปเคาะไปกันเลยนะครับผม อันนี้จบไปนะครับในด้านเรื่องของ body นะครับด้านนอกนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็จากที่ดูมาก็สภาพของถือว่าโอเคสวยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับผมราคาดีด้วยนะครับวันนี้ได้ส่วนลดไปอีก 20,000 นะครับเห็นเลยเปิดประตูให้ดูกันข้างในบ้างดีกว่า นะครับนะนี่อันนี้เป็นประตูฝั่งคนขับนะครับนี่ก็สภาพยังสวยๆอยู่นะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตรงนี้ นะผมก็ให้ดูเห็นไหม มีนิดหน่อยนะครับนะใครรับได้ก็ทักมาครับ ผมก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะมีนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับไม่ต้องห่วงรถตู้เรามีเยอะนะครับผมพวงมาลัย4ก้านสภาพสวย 100% แน่นอนเบาะคนขับนะครับเป็นจุดที่ต้องช้ำไวที่สุดแต่สภาพยังกริบๆแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบนะครับนี่ ลมยางอะไรต่างๆอยู่ครบเลยเดี๋ยวลองกระโดดไปนั่งนิดนึงลองสตาร์ทดีว่า จะเป็นอย่างไร แบตจะหมดไหมนะครับเพราะว่าเปิดไฟเตรียมกล้องอยู่นานแป๊บนึงครับ โอเคโอเคติดอยู่นะครับผม ไมล์ 90,000นะครับคันนี้ไมล์ 90,000นะครับเดี๋ยวผม test ให้หมดเลยองค์แอร์นะครับเป็นอะไรยังไงนะครับคลิปเดียวไปเลยจบๆนะครับ ไฟซ้าย ไฟขวาไฟสูง นะครับผมไฟหรี่ต่างๆอะไรติดครบนะครับ จบๆแน่นอนแอร์แต่ดังแน่นอนแต่ไม่อยากกดนะครับเดี๋ยว เขาจะตกใจกันนะครับผมที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้แน่นอนนะครับแต่ขอไม่ปัดละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคราบ นะครับเดี๋ยวเขาเช็ดแม่บ้านเขาเช็ดแล้ว นะครับสงสารเขานะเขาทำงานก็เหนื่อยนะครับเราก็ไม่อยากไปสร้างปัญหาให้เขานะครับเอาเป็นว่าพี่ๆเชื่อผมละกันอะไรที่มันหลุดออกมาจากปากผมตรงนี้ครับมันตรงกับที่ผมพูดทั้งอย่างทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม เครื่องเล่นดีกว่านะครับตลอดเพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางแน่นอน นะครับเครื่องเล่นก็จะเป็น ลองเทสสิ เปิดก่อน ใช้ยังไงก่อน อ๋อกดตรงนี้ นะครับ
การต่อรองนั้นยังขาดแคลนในเรื่องของเงินทุน
ผมก็ไม่เซียนเครื่องที่แบบนี้เท่าไหร่
ถ้ากองทุนสามารถที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนก็จะเป็นการเสริมพลังให้กับสหกรณ์ทางการเกษตร
นะครับผม ติดนะวิทยุโอเคจบ นะครับย้ายคงย้ายเคลื่อนปกติ
เนี่ยนะคะ
นะครับ นะครับผมเพลิดเพลินนะเนี่ย
ขับเข้าอุโมงค์
ขับรถไปรับนักเรียนนะครับเปิดลูกทุ่งฟังไปแผ่วๆนะครับรับนักเรียนนะครับได้รายได้ดีด้วยนะครับนะหากใครสนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาเกียร์ MT หรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะครับแอร์ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องอะไรเยอะร้อนก็ปรับให้มันมากขึ้นนะครับอยากให้ลมแรงก็หมุนปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับอยากจะได้ฟังก์ชันไหนเป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวอะไรทุกอย่างก็ใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนหรือยุ่งยากนะครับวางแก้วน้ำ2ใบยังใช้งานได้นะจ๊ะนะครับนี่จบ ทุกอย่างติดครบโอเค นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูนิดนึงขนาดสตาร์ทนะครับผมนั่งในตัวรถนี่แหละนะครับนี่ แบบนี้เลย นิ่งๆเงียบๆนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซล นี่ นะครับหากใครสนใจนะครับใครมองหารถตู้เอาไว้ทำกินอยู่ติดต่อมานะครับ 091-027-2415 ก่อนจากลาเดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับถอดมายังนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ล้มไหมสภาพเป็นอย่างไรคานด้านหน้าจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยนะครับขออนุญาตไม่ตัดคลิปแล้วกันแต่ดับเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้น้ำมันมันตกเกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขับไปจอดไม่ได้นะครับผม ให้ดูก่อนรถตู้เนี่ยมีพึบพับเลย นะครับยาวๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูรับชม เดี๋ยวนะจับกล้องก่อน เดี๋ยวมันหนีบทับหัว นะครับนี่มาเริ่มกันเลยครับด้านหน้าครับเห็นไหม ดูครับ นะครับน็อตนะครับด้านหน้าไม่มีขยับนะครับทุกอย่างคือเดิม standard จากโรงงานแบบนี้เห็นไหมฮะทุกอย่างคือเดิมๆเลยสภาพสวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ปัจแจคืออะไรคันนี้ไม่รู้จักนะครับผมนี่ให้ดูด้านข้างนะไปดูเปิดแฟลชกันสักนิดนึงส่องกันเลยนะครับดูกันไปเลยนะครับชัดเจนนะครับนะพวกซีลทางมะพร้าวต่างๆอยู่ครบจบทุกอย่างนะครับ พลาสติกนะครับหม้อน้ำนะครับไอ้น้ำ ที่ปัดนะครับนี่ ยังนุ่มๆอยู่นะครับนะยังไม่แข็งกระด้างนะครับผมแผ่นเพจมกอยู่ครบ นะครับ เลื่อนมาเรื่อยเลยมาดูอินเตอร์คูลเลอร์กันบ้างครับก็ไม่ล้มนะนี่สภาพยังสวยๆมีตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมสีตัวคานหน้ากับตัวถัง body สีเดียวสีเดิมโรงงาน standard แน่นอนนะครับเป๊ะๆแบบนี้นะครับรอย แต้มสีต่างๆอยู่ครบนะครับองศาเดิมทุกอย่างนะครับน่าใช้งานคันนี้ครับอีกหนึ่งคันกับ Toyota Commuter 3.0 นะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงและขออนุญาตสรุปกันเลย นี่หากใครสนใจรถตู้เอาไว้ทำกินอีกสักหนึ่งคันนะครับมองหาอยู่นะครับแล้วได้ส่วนคันนี้ได้โปรโมชั่นส่วนลดไปอีก 20,000 บาทด้วยนะครับจาก 779 วันนี้เหลือ 759 เท่านั้นนะครับนะผ่อนประมาณ 14,000 13,000 14,000 เรทนี้นะครับผมก็หากใครสนอกสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 091 027 2415 ไม่ถึงแสนฝากไว้ด้วยปี 17